ติดตาม
อ๋อ
แล้วก็วันนั้นผมมาเจอพระพยอมผมบอกลูกชายผมว่าไม่มีศาสนาแล้วพอดีลูกศิษย์แกก็ยืนหน้าพระอาจารย์พยอมผมบอกว่าให้มาฟังอาจารย์เบียร์เยอะ
อ๋อ
เพราะลูกชายเป็นคนหัวรุนแรง
เออ
ไม่มีศาสนาตอนนี้
อ๋อ
เป็นอะไรที่แบบ มันผมก็ถ้ามีโอกาสผมจะพาไปหาอาจารย์เบียร์ได้
ได้ได้แปดเก้าก็ได้ไปหาอาจารย์ที่หมอเสงกันนะ
แต่ครับ
แปดเก้ากุมภาลงทะเบียนได้
ให้ลูกชายดูได้ไหม
ได้ต่อคิวต่อคิวเนาะ
ขออนุญาตมีต่อคิวก่อนนะครับ อ่ะให้อาจารย์ยืนได้เลยจ้ะ
มา
เจ้าที่เจ้าที่ก่อนได้เลยจ้ะเจ้าที่ก่อนได้เลยนะ
จ้า
เจ้าที่ก่อนได้เลยนะจ๊ะเจ้าที่ได้เลยจ้ะ
มาข้างนี้ด้วยเนาะ
ทำเวลานิดนึง
อ๋อโอเคครบแล้วสามคนอ่ะข้างนั้นก็ได้ไม่เป็นไรเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ
อ่ะอันนี้กล้องนี้กล้องนี้
เจ้าหน้าที่เจ้าที่ที่จะแจกของขวัญ
ขอบคุณ
จ้าสาธุจ้าอนุโมทนาจ้าอนุโมทนาจ้า
ขอบคุณนะคะ
แจกได้เลยนะเดี๋ยวช้าเนาะ
มาสิบสี่คนอยู่ไหนอ่ะ
นี่เอามาถ่ายรูปเลยจ้ะ ถ่ายรูปไหม
ไหน
ถ่ายรูปไหมเปิดกล้องเลยเปิดกล้องเลย
อ๋อแถวนี้เหรอ
อ่ะรับของอาจารย์เอารับของอาจารย์ก่อนแล้วค่อยไปถ่ายรูปทีหลัง
อ่ะ ไหนสิบสี่คนนี่อ่ะมา
นี่ครับนี่ครับ
ไหนรูปกล้อง ให้แอดมินถ่ายให้ดีกว่ามันจะได้เร็ว เออมา
อ่าเย็นต่อ
ไหนกล้องไหนกล้องเราอยู่ไหน
เพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
ไม่ไม่ไม่ถ่ายค่ะเดี๋ยวนี้
อ๋อไม่ถ่ายอ่ะโอเคอ่ะอ่ะเราถ่ายกล้องไหนกล้องหลักก็ได้อ่ะกล้องหลักถ่ายเลย
กล้องแอดมินกล้องแอดมินถ่ายก่อนถ้ากล้องแอดมินถ่ายก่อน อ่าพี่พี่สอง
อ่ะสาธุอนุโมทนาจ้า
คนที่สองไป
อ่า
กล้องแอดมินถ่ายกล้องแอดมินถ่าย คนที่สามกล้องนี้
อ๋อพวกนี้อยู่ในกล้องโอเคอนุโมทนาจ้า อ่า
ที่สี่กล้องนี้ อ่าไปนู่นเลยจ้ะไปนู่นเลยจ้ะเดินทางนู้นเลยจ้ะเดินทางนู้นเลยจ้ะ
สาธุอนุโมทนาจ้า
คนที่สี่ค่ะ สีแดง
สาธุจ้าอนุโมทนาจ้า จ้าโอ้ขอบคุณมากเลย สาธุจ้าอนุโมทนาจ้า
เดินตรงไปเลยจ้าเดินตรงไปเลย
สาธุจ้า
นะ
สาธุจ้าอนุโมทนาจ้า
เดินตรงไปนู่นเลยจ้า
จ้า
ค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ถ่ายรูปกับอาจารย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถแวะเข้าไปตรวจสุขภาพนะคะ ที่โรงพยาบาลเวช
เดินตรงไปนู่นเลยจ้า
สาธุจ้าอนุโมทนาจ้า
เวชกรรมทางด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ
กล้อง
จ้าอนุโมทนา
เปิดบูธนะคะตั้งให้คุณลูกค้าได้เข้าไปตรวจสุขภาพกันฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะถ่าย
สาธุจ้าอนุโมทนาจ้า
เป็นของขวัญ
รูปเสร็จเรียบร้อยแล้วเดินออกนะคะอย่าลืมแวะรับ
วันเกิดย้อนหลังให้อาจารย์ก่อน
โอ้อนุโมทนาสาธุจ้าขอบคุณมากเลย
ขนมปังทางด้านหน้าด้วยนะคะ มีขนมปังแจกให้กับคุณลูกค้าที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะ
สาธุจ้า อ่ะ
เสร็จแล้วแวะไปตรวจ
จ้า
ค่ะขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพกันได้นะคะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ
จ้า
กล้องคนละกล้อง
ขอบคุณ อ้าวกล้องไหนละอ้าว
อันนี้อันนี้ของเรา อันนี้ยังไม่ได้ถ่าย
อ่ะตอนนี้กล้องไหนจ้ากล้องนี้นะถ่ายถ่าย
ใช่
คนนี้กล้องนี้นะ
สาธุอนุโมทนาจ้า
เดินตรงไปเลยจ้ารับขนมปัง
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
และสำหรับวันนี้คุณลูกค้าท่านใดนะคะที่นั่งรถยนต์ส่วนตัวมานะคะ
ต้องไหมจ้าถ่ายรูปไหมจ้า
โลตัสสาขารังสิตของ เรานะคะเปิดให้จอดฟรี
สาธุอนุโมทนาจ้าอนุโมทนาจ้า
ตั้งแต่สามชั่วโมงเป็นต้นไปนะคะลูกค้าสาขา
เขาไม่ถ่ายอ่ะโอเคอนุโมทนาจ้าสาธุ
จอดรถสำหรับคุณลูกค้าที่ช็อปครบสามร้อยบาทภายในสาขานะคะจอดเครื่องฟรีหนึ่งชั่วโมงช็อปครบเก้าร้อยบาทนะคะจอดเครื่องฟรีสองชั่วโมงและช็อปครบสามพันบาทจอดฟรีเครื่องห้าชั่วโมงนะคะสามารถนำใบเสร็จ
อืม จ้า สาธุอนุโมทนาจ้าสาธุ
ไม่ใช่
แสดงให้สาขาออกนะคะเพื่อส่วนลดค่าจอดรถได้เลยนะคะ
จ้าโอ้โอ้ อ่ะ อ่ะไม่ถ่ายสาธุเอออนุโมทนาจ้า
หนูหายซึมเศร้า
เออดีดีอนุโมทนาไป จ้าสาธุ จ้า
แล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะคุณเพียงใจกระจ่อยนะคะสปอนเซอร์โลตัสสาขารังสิตด้วย
สาธุจ้าอนุโมทนาจ้าสาธุ
อาจารย์อาจารย์
ที่
อาจารย์ทางนี้
กลับไม่ได้ครับ
ที่
นิดนึงครับ
ให้โอกาสนะคะให้เกียรติมา บรรยายธรรมในวันนี้นะคะ อย่าลืมไปไปตรวจสุขภาพกันนะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะฟังบรรยายธรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วแวะไปตรวจสุขภาพทางด้านซ้ายมือกับมิตรไมตรีคลินิกเวชกรรมได้เลยนะคะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ
เข้าแถวครับ เข้าเข้าแถวพี่เข้าแถว
ยังไม่สนใจเลยใช่ไหม
วันนี้คุณลูกค้าของเรามาร่วมกิจกรรมเยอะมากรู้สึกดีใจมากเลยค่ะต้องขอขอบคุณนะคะคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะที่มาร่วมกิจกรรมภายในวันนี้นะคะ
สวัสดีนะครับสวัสดีชาว กัลยาณมิตรทั้งหลายนะฮะ
หากคุณลูกค้าทุกท่านใดนะคะกิจกรรมของเราก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ
ผมไม่ทราบครับ ไม่พี่ทำไมเอ่อพี่ลองถามแอดมินที่เขาดูคิวอะครับผมผมดูกล้องไงครับผมบอกอะไรให้ไม่ได้เลย
ถ่ายรูปเสร็จแล้วอย่าลืมแวะรับขนมปังทางด้านหน้านะคะวันนี้มีขนมปังแจกได้ด้วยนะคะ
สวัสดีนะครับ ศีลห้าปฏิบัติอยู่แล้วจะนำทางสู่การปฏิบัติลึกขึ้นมาศรัทธากับศาสนาพุทธตอน
เรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าท่านใดอยากไปช้อปหรือหาอะไรกินต่อนะคะสามารถ
อายุให้สิบสามเพราะอาจารย์เบียร์อนุโมทนาด้วยนะ สาธุนะครับผมดีมากเลย
เดินได้เลยในโลตัสสาขารังสิตของเรานะคะมีร้านค้ามากมายเลยนะคะร้านอาหารอร่อยๆเยอะแยะเลยนะคะหรือว่าจะเป็นฟู้ดคอร์ทนะคะจัดโปรโมชั่นวันนี้วันเดียวเท่านั้น
ฟังแล้วน้อมกลับเข้ามาปฏิพฤติปฏิบัติกับตัวเองนะฮะ เดี๋ยวสถานที่ต่อไปเป็นโรงงานนะ ยายแหลม ว่าไงหลานด้วยสวัสดีหลานหลานทั้งหลาย
บัตรหนึ่งร้อยบาทได้ คืนนะคะลูกค้าขา
ยายแหลมมาแล้วนี่
รับไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ทำไมต้องเสียงทองแดง
สามารถใช้ได้เจ็ดวันนะคะเงินในบัตรสามารถใช้ได้เจ็ดวันนะคะโปรโมชั่นวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะที่ฟู้ดคอร์ทนะคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่โลตัสรังสิตนะครับผมอยู่เยื้องๆกับเอ่อฟิวเจอร์นะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เมื่อวานมีคนบอกบอกตรงข้ามไม่ได้ต้องเยื้องๆอ่ะเยื้องๆก็เยื้องๆเยื้องๆนะเยื้องๆทุกคน เมื่อวานนะ มีคนงอแง ช่วงบ่ายอาจารย์ ครับ <laughs> ช่วงบ่ายอาจารย์ไปบรรยายที่ไหนอีกไหมแอดแหลมไปครับไปที่โรงงานพีไซอิเล็กทริก นะครับแต่ว่าคนนอกเข้าไม่ได้เด้อ รอดูไลฟ์สดนะเดี๋ยวผมจะลงไลฟ์สดก่อนเพราะว่าเวลาเดินทางจากที่นี่ไปอีกที่หนึ่งอ่ะมันมันมันแป๊บเดียวพอมันแป๊บเดียวเดี๋ยวอาจารย์จะได้พักบนรถแล้วเดี๋ยวขึ้นไลฟ์อีกทีหนึ่งตอนไปอีกสถานที่หนึ่งเนาะดูไลฟ์สดกันนะ ดีใจที่ได้เห็นแอดแอดทุกคนเออเนี่ยแอดวันนี้แอดมินมาเพียบเลยนี่พี่หมีก็อยู่นี่นี่ นี่เออ นี่ ให้ดูรอบๆโอ้ยวันนี้แล้ววันนี้แถวยาวเบื้อยมากยาวแบบ ยาวอ่ะให้ดูแถวเดี๋ยวให้ดูแถว
ตอนนี้หางแถวรอถ่ายรูปกับอาจารย์ยาวมากเลยนะคะ
ฮึบ โน่น แถวอยู่โน่น เห็นเปล่าเห็นปลายแถวเปล่า
รบกวนนะคะ ทุกท่านที่จะถ่ายรูปกับอาจารย์นะคะ เปิดหน้ากล้องนะคะ เตรียมไว้เลยนะคะ
แถวยาวมาก
ไม่เป็นวิดีโอนะคะ
ยาวเกิน
เป็นแค่กล้องถ่ายรูปปกตินะคะไม่อัดวิดีโอนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวก็จะได้รีบไปเพราะว่า อีกที่หนึ่งก็จะให้ถ่ายรูปก่อนแล้วค่อยขึ้นบรรยายนะฮะเพราะเดี๋ยวช่วงเย็นอาจารย์มีธุระส่วนตัวนะ
ถ่ายรูปเสร็จแล้วอย่าลืมแวะขนมปังก่อนกลับบ้านด้วยนะคะ อย่าเพิ่งกลับบ้านนะคะ แวะไปตรวจสุขภาพกันก่อนได้นะคะ ที่บูธมิตรไมตรีคลินิกเวชกรรมของเรานะคะ
มาโรงงานผม จ้า
ตรวจฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายวันนี้นะคะ แวะเข้ามาตรวจกันได้เลยนะคะ ตอนนี้ที่นั่งเก้าอี้ยังว่างอยู่นะคะ แวะเข้าไปตรวจได้เลยนะคะ หลังถ่ายรูปกับอาจารย์เสร็จนะคะ
<laughs> ชูบ้าง ชูสองนิ้วบ้าง
บ้างเหรอ
<laughs>
ตาเหลือก ตาหยี
โอ้ย
แวะเข้าไปช็อปภายในโลตัสสาขารังสิตกันก่อนได้นะคะวันนี้ได้ข่าวมาว่ามีโปรโมชั่นคูปองส่วนลดท้ายใบเสร็จด้วย
เมื่อวานพี่หมีเล่นแอปอะไรหนู
ไม่รู้เหมือนกันครับ
นะคะ สำหรับสมาชิก My Lotus นะคะคุณลูกค้าท่านใดยังไม่
หน้าเหมือนสักทั้งหน้า
อ๋อหมายถึงไอ้นี่อันนี้เป็นเป็นใน TikTok TikTok
เป็นสมาชิก My Lotus ก็สามารถสมัครกับ
เออ
น้องๆแคชเชียร์นะคะ ได้เลยนะคะ ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวนะคะ
บ่ายโมงครึ่งอาจารย์บรรยายอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวขึ้นไลฟ์นะ
สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะ
เดี๋ยวค่อยขึ้นไลฟ์ให้นะครับ
อย่าลืมเปิดกล้องมือถือเตรียมไว้นะคะเพื่อความรวดเร็วนะคะ
เออทำไม Facebook คอมเมนต์มันไม่อัปเดตแล้วล่ะมันไอ้นี่เหรอ iPhone เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยอ่ะ เออสวยสวย
โชว์โชว์หน้ากล้องได้ไหม
เดี๋ยวให้อาจารย์โชว์เอง
อันนี้ให้อาจารย์โชว์เอง
เดี๋ยวให้อาจารย์ไลฟ์แล้วเดี๋ยวเขาโชว์ของเขาเองอย่าไปโชว์แทนเขา ยายแหลมสู้ๆนะขอบคุณครับขอบคุณนะยายได้กำลังใจเยอะเลยเป็นยายแล้วเมื่อวานก็เจอเด็ก เด็กโรงเรียนเรียกน้าน้า <laughs> เป็นน้าซะแล้ว บ่ายโมงครึ่งนะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวเขาถ่ายรูปถ่ายรูปเสร็จอะไรแล้วเดี๋ยวผมจะลงไลฟ์ให้อาจารย์พักผ่อนก่อนนะ อืมขอดูแถวถ่ายรูปอีกรอบนึงได้ ทำไมถึงเรียกยายแหลมล่ะนั่นน่ะสิทำไมถึงเรียกผมว่ายายแหลม เออ ว้าวเออว่าอย่างไร ว่าอย่างไร เออเรียกอะไรก็ได้เรียกหมดรับรับได้หมดแหละเรียกลุงก็ได้ไม่ผิดไม่ผิดถ้าผมแก่กว่าพ่อเขาอะนะเรียกผมว่าลุงก็ได้ แต่ต้องให้รู้ด้วยว่าผมมาแก่กว่าพ่อ <laughs> นี่แก่กว่าพ่อมึงเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ย นึกออกไหม
สำหรับคุณลูกค้าที่จะถ่ายรูปนะคะ อย่าลืมเปิดแอปกล้องนะคะ ไม่เป็นวิดีโอนะคะ คุณลูกค้าเป็นแอปกล้องเลยนะคะ ไม่ผ่าน
อ๋อไอ้ยายแหลมมันรู้สึกว่ามันจะมี
แอปอื่นใด ๆนะคะ ขอเป็นแอปกล้องปกติเลยนะคะในมือถือ
ยายแหลมยายแหลมหรือไงนี่แหละ หนอได้ขายหัวเราะมียายแหลมด้วยเหรอฮะ
ถ่ายรูปเสร็จแล้วอย่าลืมแวะรับขนมปังทางด้านหน้านะคะแวะมาตรวจสุขภาพกันก่อนได้นะคะ
เออมันมีเพลงยายแหลมไง
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะกับ
อืมนี่มาหลานแหลม
บูธมิตรไมตรีคลินิกเวชกรรมนะคะ
สายยายแหลม <laughs> เรียกพี่ก็ได้
ยายแหลม
อืม
ขนมปังนะคะ รับไปเลยคนละสามชิ้นนะคะ ลูกค้าค่ะ
หน้าตาก็คล้ายกันอยู่
รับได้เลยนะคะ คนละสามชิ้นนะคะขนมปังนะคะ
หน้าตาก็คล้ายกันอยู่ ช่วงบ่าย
ถ่ายรูปเสร็จแล้วอย่าลืมไปรับขนมปังนะคะคนละสามชิ้นนะคะ
อ๋ออันนี้ สวัสดีแอดแหลมแอดทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีแทนแอดมินทุกคนด้วยนะยายแหลมคือตัวตลกคณะเสียงอีสานดังยุคเก้าสิบเออเมื่อกี้เห็นเห็นอยู่ น้องเขาเปิดให้ ใช่ไหมไหนดูซิ เดี๋ยวให้ดูให้ดูหน้ายายแหลม ในใน Google ใน Google นะ ยายแหลม ไหนดูซิสูเจ้าเป็นไผ นี่
แถวยาวมากเลยนะคะ ตอนนี้
นี่คือยายแหลม
มองกี่ทีกี่ทีแถวก็ยังห่างแถวยังไม่ลดเลยนะคะ
นี่คือยายแหลม ดู ดู นี่เหมือนผมไหมเหมือนเนอะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวผมแก่ตัวไปผมก็จะสภาพอย่างเงี้ยแหละเนี่ย ตอนผมแก่อะดูดิ เออเนี่ยตอนแก่เราก็หน้าอย่างนี้แหละมันจะไปไหน เราหนีความแก่ไม่ได้อยู่แล้ว หน้าเหมือนกันเลย
อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปกับอาจารย์รบกวนเปิดเป็นกล้องนะคะ กล้องสดไม่ผ่านแอปฟิลเตอร์ใดๆ ไม่วิดีโอนะคะเพื่อความรวดเร็วนะคะ
มีความเป็นปู่ซ่อนซ่อนอยู่ในตัวแอนแหลม <laughs> เอาเป็นปู่แล้วเหรอ ปู่
ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วอย่าลืมแวะรับขนมปังทางด้านหน้าด้วยนะคะ
ปู่นี่พ่อของพ่อเลยนะ ให้ดูให้ดูเออ
ตอนนี้ที่บูธมิตรไมตรีคลินิกเวชกรรมของเรานะคะ
ฮึส
ยังเปิดให้คุณลูกค้า
แอดมือไปโดนอะไรมานิ้วโป้งอ๋อ
มาตรวจสุขภาพอยู่นะคะ ตรวจฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะคุณลูกค้าค่ะแวะเข้ามาตรวจสุขภาพกันก่อนได้นะคะ
ผมภูมิตกอ่ะ มันช่วงที่ไม่สบายอ่ะผมภูมิคุ้มกันตกแล้ว
ถ่ายรูปเสร็จแล้วรับขนมปังเสร็จแล้วตรวจสุขภาพกันต่อได้เลยนะคะ
เชื้อที่มันอยู่ตรงปมตรงปลายประสาทเนาะตรงปลายประสาทที่นิ้วโป้งมันขึ้น มันพองขึ้นมามันพองตัวขึ้นมานะครับก็เลยพอผมพอนี่แหละพอมันหายพองแล้วอะไรแล้วมันก็เลยเป็นแผล
สำหรับคุณลูกค้าที่นำรถยนต์มานะคะ จอดฟรีสามชั่วโมงนะคะ
เนี่ยแหละความคงทนสภาพเดิมไม่ได้ของร่างกายเราเห็นไหม
หลังจากสามชั่วโมงเป็นต้นไปจะมีค่าบริการนะคะ
ว่า ต่อให้เรายังหนุ่มยังแน่นเรายังมีแรงดี
สำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อสินค้าครบสามร้อยบาทนะคะ จะได้จอดฟรีเพิ่มอีกหนึ่งชั่วโมง
มันก็ยังหนีโรคภัยไข้เจ็บไม่พ้นเห็นปะ
ซื้อครบห้าร้อยบาท จอดฟรีเพิ่มสองชั่วโมง และซื้อครบ สามพัน บาทจอดฟรีเพิ่มอีกห้าชั่วโมงนะคะสามารถนำใบเสร็จตัวสินค้านะคะแสดงเป็นส่วนลดค่าที่จอดรถได้เลยที่ป้อมขาออกนะคะ
ร่างนี้กายนี้มันมีแต่ความแบบ ความน่าอิจฉาละอาใจอ่ะมันป่วยก็ป่วยง่ายเจ็บก็เจ็บง่าย ไม่มีอะไรน่ายึดมั่นถือมั่นเลย ต่อไปบรรยายในปทุมนี่แหละครับผมอืม ต่อไปบรรยายที่ปทุมชื่อผมไม่แน่ใจว่าชื่อโรงงานเออชื่อโรงงาน Precise Electric เออ Precise Electric นะฮะ <laughs> เรียกยายแหลมยายแหลม ชื่อเหมือนกันใช่ไหมชื่อเหมือนกันเฉยๆนะฮะ อืม
อย่าลืมนะคะ ด้านหลังเผื่อไม่ได้ยินเปิดเป็นกล้องนะคะ กล้องธรรมดาไม่ผ่านแอปหรือว่าฟิลเตอร์ใดๆนะคะเป็นกล้องสดนะคะ
แถวยังยาวอยู่นะยังยาวไปถึงโน่น
ไม่วิดีโอนะคะ
โดดอีสอะแถว
เพื่อความรวดเร็วนะคะ
ยายแหลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจฉัน ฉันจะเล่าเก่าตอนย้อนไปอายุแกวัยปิ๊งพอดีอ๋อโอ้เป็นยุคเก้าสิบใช่ไหมฮะ แถวยาวเป็น แถวยาวแปดเมตร เขาไม่ได้ว่าเหมือนแต่เขาจำชื่อเรียกอ๋อ เอาเหรอ ฮะ
หลังจากนี้ไปบริษัทไปไปไปปทุมเหรอไปโรงงาน
ไปในเมืองปทุมใช่ครับ
โรงงานอะไร
โรงงานพีไซอิเล็กทริกแต่ว่ามันเป็นพื้นที่ปิดนะคนข้างนอกเข้าไม่ได้ ถ้าเข้าไปก็อาจจะได้เกาะรั้วโรงงานถ้าอยากตามไป <laughs> ตอนนี้ผมช่วยไม่ได้แล้ว หลวงปู่เข้มวัดเขาเคลี้ยงอะไรนะวัดอีโต้เคลี้ยงเป็ดอะไรเนี่ย น้องกราบอาจารย์ท่านคงเหนื่อยน่าดู อาจารย์เคยไปวัดนาป่าพงไหมไปเคยไปจ้า ก็ตอนตอนอาจารย์บวชอาจารย์ก็ไปวัดนาป่าพงบ่อยเนาะ หนีความเป็นทุกข์ขังไม่ได้มันบทขยี้ มันบทขยี้เราทุกวันใช่ มันไม่บทขยี้เราหรอกเราไปน้อมเอาสิ่งนั้นนะมาเป็นของเราเองเราก็เลยเราก็เลยเป็นทุกข์ไง วันนี้คนมาเยอะไหมคะแอดโอ้วันนี้คนมาเยอะนะก็ร้อยสองร้อยคนได้นะครับผม แต่ตอนแรกเขาแพลนกันไว้ว่าประมาณหกร้อยเนาะที่นี่ แต่ด้วยความที่มันเป็นวันธรรมดาเนาะทุกคนก็อาจจะต้องทำงานอย่างเงี้ย ลูกของเพื่อนเรียกผมว่าพี่ <laughs> ไปสอนลูกเพื่อนใหม่ นี่รุ่นน้าแล้วรุ่นอะไรรุ่นอารุ่นลุง พี่แหลมอาจารย์จะไลฟ์ในเกวียนไหมครับไม่ไลฟ์ครับเดี๋ยวให้อาจารย์พักระยะคือระยะเวลาเดินทางมันน้อยก็เลยลงลงไลฟ์ก่อนเพื่อให้อาจารย์พักผ่อนแล้วเดี๋ยวไปขึ้นไลฟ์อีกทีหนึ่งที่โรงงานอืม ที่โรงงานไปไลฟ์ต่อนะไปเจอกันที่โรงงานนะยายแหลมลำ ลำไยไห
ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่รอถ่ายรูปกับอาจารย์นะคะเปิดเป็นกล้องสดนะคะ
รอยายแหลมเป็นเพลงของลำไยไหทองคำเหรอครับ
ไม่ผ่านแอปหรือฟิลเตอร์ใดๆนะคะไม่ถ่ายวิดีโอนะคะ
ข่าวอาจารย์เต็มเลยข่าวอะไรจ๊ะ
เพื่อความรวดเร็วนะคะ
เสื้อแบบใหม่สวยมากใช่สวยมากใครยังไม่ได้มีนะไปตำกันได้นะครับในช่องนี้เลยช่องของอาจารย์นะ
ถ่ายรูปกับอาจารย์เสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมรับขนมปังทางด้านหน้านะค
ครับ ครับ
เอาไอ้แรมกดนะ
ะ
โอเค ได้ยินแต่เสียงแอดแหลมอ่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่ครับ
อาจารย์หมู
อ่ะพี่หมีเหรอ นี่ไงพี่หมี
แหลมแหลมจำพี่ได้ปะ
ครับพี่ จำได้
ให้พี่มีใครนะ
อ๋อครับพี่ครับ
ครับ
หนึ่งสอง
เอากล้องสูงนิดนึงนะครับครับผม
หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งครับ
ครับ ครับ
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับครับผม
ขอบคุณครับพี่ครับ
ครับ
เรียกลุงบินนะ บอกก่อนนะ เรียกลุงบล็อกนะ
บอกว่า ไม่ต้อง
กุ้งนางนี่ก็ปักอย่างเดียวแล้วนะ กุ้งนาง
โหดีมากเลยครับ อันนี้นี่พี่อยู่ตรงกลางพี่อยู่ตรงกลาง
เอาเหรอ
เออเออ
แหลมสูงสุดไง
อ่านะครับหนึ่งสองสามรูปหนึ่งนะครับ หนึ่งสองสามโอเคครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เป็นไอดอลแล้ว
ดีเลยครับ
เราก็
นานๆจะ
เราก็เป็นไอดอลอยู่แล้วฟังทุกวันอยู่แล้ว
อืม
พอข้ามปีใหม่ปุ๊บปีใหม่
ฟังกันดีๆนะ อย่าพิมพ์เพอเจอร์กันเด้อ
พี่หมีพี่หมี ผู้เสียสละ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อ๋อแปดเก้าสิ
ที่มอเสก
ใครเรียกเกินกว่าพี่นะบล็อกหมด เครื่องอยู่ในมือแล้วอาจจะทำอะไรก็ได้
นะคะ ขอเป็นกล้องสดนะคะ ไม่ผ่านแอปหรือฟิลเตอร์ใดๆนะคะ ขอเป็นกล้องปกตินะคะ งดถ่ายวิดีโอนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ
อย่าเล่นกับระบบเด้อ
ถ่ายรูปเสร็จแล้วอย่าลืมรับขนมปังด้านหน้าด้วยนะคะ ก่อนกลับบ้านแวะไปตรวจสุขภาพที่มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรมได้นะคะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ คุณลูกค้าค่ะวันนี้พี่ๆมาเปิดบูธนะคะ ให้คุณลูกค้าได้ตรวจสุขภาพฟรีกันเลยนะคะ
กุ้งนางก็ปากเนาะตลอดเลยนะ ไม่พักเลยนะ พักบ้างก็ได้นะ กุ้งนาง
เพราะพี่ก็ทำบริษัทตัวเองไง
แต่อย่างคนอย่างเนี้ยพี่ๆทุกคนเขาก็ใช้เวลาว่างส่วนตัวทั้งหมดเลยนะ ก็คือ
คือแบบไม่ได้แบบ
ใช่ คือเขาเขาว่างอะเขาถึงจะมากันได้อย่างเงี้ยแอดมินทุกคนเป็นอาสาหมด
อย่างที่พี่หมีทำอะไร
ไม่ได้หวังไม่ได้อยาก เราอยาก สังคมแบบ
แล้วน้องลิสาที่อยู่เชียงใหม่
อ้าวทำไมอันนี้หลุด อ๋อ
พี่ดึงเอง
น้องอยู่เชียงใหม่ครับ
เขาก็คือยังเรียนอยู่
บอกไม่ได้แล้วบอกไม่ได้
ฮึบ
ไม่ใช่อีกรูป
ครับพี่โอ้ได้เลยครับ ทุกคนรอแป๊บ
ด้วยก็ได้พี่ มันจะได้เฟี้ยว <laughs> จะดูว่าทำงานตลอดได้หนุ่ม
กล้องปกติได้เลยนะคะ no video นะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ ไม่ผ่านการ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ครับ
ถ่ายรูปเสร็จแล้วอย่าลืมรับขนมปังด้านหน้าและตรวจสุขภาพ
ถ้าผมเจออาจารย์ผมจะหายจากอะไรอะ
ค่าใช้จ่าย
ผมจะหายจากภูมิตกไหมครับแอด
บูธ เวชกรรมนะคะ
ไป